สวัสดีค่ะ Bennie nail Chonburi นะคะ วันนี้พี่เบนจะมาสอนทำลายเส้นนูนนะคะ เป็นลายแบบเปลือกหอยน่ารักน่ารักธีมทะเลนะคะ ก็จะมีการติดจิวเวลรี่ด้วยนะคะ ประมาณแบบนี้ที่เราทำตัวอย่างไว้นะคะ อุปกรณ์ที่จะต้องใช้นะคะ ก็จะมีสีเจลนะคะ ที่เป็นโทนสีไซรัป อันนี้ก็จะเป็นโทนสีฟ้านะคะ พู่กันนะคะ ขนาดทรงเล็กหน่อย แล้วก็เป็นพู่กันลากเส้นนะคะ แล้วก็จะมีผงขัดที่เป็นผงออโรรานะคะ แล้วก็เป็นผงขัดโทนสีทองแบบนี้นะคะ ค่ะ อันนี้เราก็เตรียมหน้าเล็บ นักเรียนไว้นะคะ ก็คือจะทาสีขาว สีขาวสุขภาพดีหรือสีขาวกะทิต่างๆนะคะ เราทารองพื้นไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาใช้พู่กันนะคะ พู่กันทรงเล็กหน่อย มาทำลายเปลือกหอยไว้ข้างล่างก่อนที่จะทำเส้นนูนนะคะ อันนี้เจอขนสักครู่ นะคะ ก็ทำเป็นทรงโค้งนะคะ นะคะ เราก็จะทำมาเป็นแนวโค้ง นะคะ ทีนี้หน้าเล็บ ก็จะทำได้ประมาณ3ลายนะคะ 3 เส้น อยู่ที่ว่าเราพอใจนะคะ จะเป็นสีให้อ่อนให้เข้มขนาดไหน ลายพื้นด้านล่างนะคะ ตามใจชอบเลยนะคะ ก็จะเป็น3ลายโค้งๆแบบนี้นะคะ ชัดไหมคะ โอเค อันนี้ก็ให้นางแบบเข้าอบก่อนนะคะ ประมาณ 30 วินาทีค่ะ รอสักครู่ ทีนี้ในขณะที่อบนะคะ ถ้าเกิดว่าลายที่ออกมาแล้ว ถ้าช่างโอเคเราก็พอ แต่ถ้าไม่โอเคเราจะเบนเพิ่มเติมให้สีเข้มกว่าเดิมอีกก็ได้นะคะ นะคะ เราก็จะมาดูกันว่า สีนะคะ ถ้านี้คือตัวพี่เบนโอเคแล้วนะคะ ว่าจะเอาสีแค่นี้ เราก็จะมาทา top coat นะคะ top coat ซึ่งเป็น top เงานะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะขัดผงออโรราทับก่อนหนึ่งรอบ ก่อนที่จะทำเส้นนูน ทา top เงาปกติเลยนะคะ เป็น top แบบไม่ต้องเช็ดนะคะ อบแล้วแห้งเลย อย่าลืมปิดปลายหน้าเล็บให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนอบดูถ้าเลอะก็คลีนก่อนอบค่ะ อันนี้ขอ1นาทีนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเตรียมผงออโรราที่เราจะใช้นะคะ จะเป็นโทนขัดออกมาแล้วจะอมม่วงนิดๆนะคะ ค่ะ เดี๋ยวรออบ top สักครู่หนึ่ง ใกล้ยัง
แม่คะไปทำอะไรมาเหรอ
ก็จะมีเสียงเด็กน้อยเข้ามาด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็ หิ้วลูกมาเลี้ยงที่ร้านนะคะ ค่ะ อันนี้คืออบ top ออกมาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะขัดผงออโรรานะคะ นะคะ แตะผง ให้มีความวาวเป็นประกาย ที่พื้นด้านล่างนะคะ หรือเพื่อนๆมีสีอื่นก็ใช้ได้หมดนะคะ นะคะ ปัดฝุ่นให้ดี นี่ก็จะเช็ดที่เลอะก่อน ขัดผงเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ top coat กันอีกรอบนึง ปึ๊บ ไม่เป็นไรค่ะ นะคะ เราก็จะ top coat กันอีกรอบนึงก่อน ที่จะมาทำเส้นนูนทับนะคะ อบค่ะ 1 นาทีค่ะ แล้วเราก็มาเตรียมเจลที่เราจะลากเส้นนูนกันนะคะ เส้นนูนที่เป็นเส้นเปลือกหอย นะคะ เส้นนูนที่จะมาลากเส้นที่เป็นเปลือกหอย นะคะ งานก็จะเป็นเส้นนูนลักษณะแบบนี้ นะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะมาเตรียมอุปกรณ์ นะคะ ออกมาได้เลยค่ะ นะคะ ตำแหน่งของเราก็จะประมาณ 6-7 เส้นนะคะ การทำเส้นนูนโดยใช้พู่กัน control ลากนะคะ ทำให้มันเป็นหยดอยู่ปลายพู่กันก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตั้งพู่กันอย่างนี้ขึ้น นะคะ เราก็ทำตำแหน่งตรงกลางก่อน นะคะ 1 เส้นก็คือเข้าไปอบ นะคะ โอเค อบค่ะ เจลตัวนี้เป็นเจลไวต่อแสงนะคะ อบออกมาแล้วค่อนข้างแห้งเลย ก็คือพี่ใช้แค่ประมาณ 30 วินาทีนะคะ เพื่อล็อกเจล แล้วก็บางทีเรา ทำงานใต้ไฟโคมไฟ LED อะไรประมาณนี้ก็ ในขณะที่รออบก็เอาฝามาปิดเขาไว้หน่อยก็ได้นะคะ เพื่อกันเจลเสียหรือว่าเคมีเปลี่ยนนะคะ เพราะบางทีเจลบางยี่ห้อคือไวต่อแสง โดนแสงมากๆก็จะ เป็นก้อน จับตัวเป็นก้อนได้นะคะ อันนี้ก็คือ1เส้น นะคะ เส้นที่2เราก็จะมาด้านข้าง นี่ขออภัยนะคะ ขอเช็ดนิดนึง อบค่ะ กี้กล้องต่ำไปหน่อยนึง ขยับมือไม่ทัน นะคะ การ control งานก็ต้องไวนิดนึง เจลบางคนที่ใช้ก็คือจะเหลว หรือบางทีก็ข้นหนืดนะคะ อยู่ที่ว่าความถนัดในการใช้งาน เอาลงต่ำมาก่อนก็ได้ค่ะ ออกมาได้เลยค่ะ ยกกล้องสูงนิดนึงค่ะนะคะ อันนี้ก็จะมาเส้นที่3นะคะ อบค่ะ ทำทีละเส้นนะคะ ถ้าของใครเจลเหลวก็ทำทีละเส้น ถ้าของใครเจลหนืดสามารถ control ได้ง่าย ทำทีละ2เส้นก็ถ้าทำได้ก็ลองทำดูนะคะ ออกมาจ้ะ ออกมาได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะอยู่เส้นใน ก็จะได้อีกเส้นหนึ่ง แป๊บนึงนะคะ อบค่ะ นะคะ ทีละ30วิ ร้อนหน้าเล็บบ้างไหมคะ ไม่ร้อนเลย นะคะ เจลตัวนี้ก็จะไม่ร้อนหน้าเล็บด้วยนะคะ เวลาทำเส้นนูน ออกมาได้เลยจ้ะ นะคะ เราทำฝั่งนี้เสร็จเราก็จะมาทำอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็ต้องกะระดับให้ได้ balance กันด้วย นะคะ อบค่ะ เวลา control งานนะคะ ก็คือจุ่มเจลมาแล้วให้เจลนะคะ ไปอยู่เป็นทรงหยดน้ำที่ปลายพู่กันแบบนี้นะคะ เส้นเล็กเส้นใหญ่ก็อยู่ที่เรา control งานหรือว่าตามขนาดไซส์หน้าเล็บ หรือดูตามความเหมาะสมนะคะ ให้ได้ความสวยงาม ออกมาจ้ะ นะคะ อบค่ะ ออกมาจ้ะ นี้เส้นสุดท้าย เส้นใหญ่หนาไปนิดหนึ่ง ขออภัยค่ะ ค่ะ อบจ้ะ นะคะ ตอนนี้เราก็มาปิด กระปุกก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะขัดผงที่เป็นสีทองนะคะ สีทองแบบนี้ที่ปลายที่เป็นทรงหยดน้ำที่ปลายอย่างนี้นะคะ ให้มีความต่างสีสัน ทองอันนี้ก็จะมาใช้เป็นโทนทองอ่อนๆ นะคะ เราก็จะมาทา top coat นะคะ ปิดบริเวณเส้นนูนของเราก่อน เวลาทา top coat ในเส้นนูนนะคะ ปาด top ให้เรียบเนียนนะคะ ไม่ใช่ให้ top ไปกองอยู่ในร่อง ใครจะทาเต็มหน้าเล็บเลยก็ได้นะคะ ทีนี้พี่เบนจะทาแค่ตรงทรงที่เป็นหยดเส้นนูนที่เป็นรูปเปลือกหอย นะคะ อบค่ะ การขัดผงใครจะใช้ ฟองน้ำแบบนี้ที่เขาแถมมาก็ได้นะคะ
เขามา
นี่จะพลาดรางวัลที่1ไปไหมเนี่ย อยากได้เหรอคะ อยากได้ไปเรียกเขามา
อ๋อ
หรือจะใช้แบบนี้ก็ได้นะคะ ที่เป็นซิลิโคนแบบนี้
เขาไปไกลแล้ว แม่ แม่เขาไปไกลแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ เราจะพลาดรางวัลที่1ไปไหม
แล้ว
ออกมาค่ะ
ไม่หิวข้าวเหรอ แม่คะไม่หิวข้าวเหรอ
จ้ะจ้ะเงียบก่อนนะคะ ทีนี้เราก็จะมาขัดผงสีทองที่ตรงบริเวณทรงที่เป็นหยดน้ำเท่านั้นนะคะ เพื่อที่จะให้ตรงหยดน้ำของเรามีประกาย ก็จะมีเสียงเด็กน้อยก่อกวนนิดนึงนะคะวันนี้ นะคะ ขัดตรงตำแหน่งแค่ตรงที่เป็นหยดน้ำตรงส่วนปลายเท่านั้นนะคะ
ใช่ละ
นะคะ เสร็จแล้วปัดฝุ่นค่ะ นะคะ เราก็ดูให้ดี ปัดฝุ่นในส่วนของสีทองนะคะ เห็นชัดไหมคะที่ว่าเป็นสีทองโฟกัสไหม เดี๋ยวก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ ทีนี้พี่เบนก็จะมาใช้โอโรราที่เป็นสีโทน พื้นม่วงอันเดิมที่เราขัดลงพื้นนะคะ มาขัดตรงที่เป็นใกล้โคนอีกทีหนึ่ง แบบนี้นะคะ ที่เป็นเส้นตรงโคน นะคะ สามารถขัดทับได้เลยค่ะ ให้มีประกายมากขึ้น นะคะ
แม่ครับ แล้วแม่หิวน้ำหรือเปล่า
ทีนี้เราก็จะเช็ดตำแหน่งในส่วนที่มันเปื้อนผงข้างนอกนะคะ งานที่ออกมาก็จะได้เป็นประมาณแบบนี้ แต่นี้แสงไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาติด accessory กัน นะคะ ก็จะมาใช้เจลตัวนี้ก็สามารถยึดติดอะไหล่ได้นะคะ เราก็จะมาตรงบริเวณโคนนะคะ ก็จะมาติดใส่มุก นะคะ ก็เลือกเอาตามที่เราชอบ
แม่ครับเสียยัง
นะคะ อันนี้ก็จะใช้ดินสอจิ้มเพชรเป็นตัว จิ้มงาน แล้วก็ จะติด หอยตัวน้อยนิดนึงนะคะ ค่ะเราก็เล็งติดให้ดี เราจะติดแนวไหนอะไรยังไง หรือใครจะตกแต่งดีไซน์แบบไหนก็ตามใจชอบนะคะ แบบนี้นะ อบค่ะ ก็ไปล็อกไว้1นาทีนะคะ อันนี้แล้วแต่ใครจะดีไซน์ตกแต่งเลยนะคะ ใครจะล้อมแบบนี้ก็ได้ หรือใครจะล้อมเป็นไข่ปลาอะไรยังไงก็ว่าไปนะคะ ทำไมฉันทำผงหกขนาดนี้
แม่ทิพย์ แม่ทิพย์ทำอะไรอยู่หรอ
ผงอันนี้สวยจริงๆ นะ
อืม
สวยมาก
สวย
สวยแต่ทำหก นะคะ ผงสวยมาก
สวย
ขออนุญาตคลีนเช็ดมือก่อนนะ เดี๋ยวจับมือนางแบบก็จะติดไปด้วย นะคะ ตอนนี้เรายึดติดอะไหล่มาแล้ว โฟกัสให้ดูตรงที่ติดอะไหล่นะคะ นะคะ มองเห็นชัดไหมนะคะ ติดอะไหล่แล้วก็จะเก็บงานด้วยการลง top coat แล้วค่ะ นะคะ ทา top coat ปกติเลย นะคะ นี้สามารถทา top ทับอะไหล่ได้เลยนะคะ ในร่องนะคะ อย่าลืมซีล top ให้เรียบนะคะ ไม่ให้ top ไปกองในเส้นนูนนะคะ ในซอกถ้าเราเข้าไม่ถนัดเราสามารถ drop top บนจานสีแล้วใช้พู่กัน paint นะคะ เป็นตัวจุ่ม top ทาตรงโคนเล็บก็ได้ ซีล top ให้เรียบเนียนนะคะ ตรงไหนเลอะก็กรีดก่อนให้เรียบร้อย อบ1นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามารอตอนเสร็จแล้วนะคะ ดูอีกทีว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วจะเป็นอย่างไร นะคะ ขอ นะคะ งานธีมทะเลก็ยังเป็นที่นิยมอยู่นะคะ ใครจะทำเป็นลายบับเบิ้ล เพิ่มเติมก็ได้ แบบนี้นะคะ ฝากติชมผลงานด้วยนะคะ หน้าร้านพี่เบนรับสอนนะคะ บริการทำเล็บ แล้วก็มีอุปกรณ์ทำเล็บ นะคะ จำหน่ายจัดส่งทั่วประเทศ หน้าร้านอยู่จังหวัดชลบุรีแยกคีรีนะคะ เพจร้านชื่อ Bennie nail Chonburi นะคะ ใครสนใจหรืออยากให้สอนลายอะไรสามารถ ทักเข้ามาได้นะคะ กดเข้าไปในเพจร้านจะมี Contact ID Line นะคะ สามารถทักมาส่วนตัวได้ มาค่ะ ขอดูหน่อยนะคะ แบบนี้นะคะ นะคะ ก็เป็นลาย น่ารักน่ารักอีกอย่างหนึ่งนะคะ สามารถไปทำต่อยอดในร้านของเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้นะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ